สวัสดีครับ พบกับเรา Hroyrang วันนี้เราอาจจะดูนิ่ง
เพราะเรากิ่งมาก่อน
ๆ ไม่เกี่ยว ทางเดินของประชาชน เลือกตั้งมาทำไม คำถามที่หลายๆคนสงสัย เลือกกันไปก็อยากจะได้คนมาเป็นนายก นายกก็ต้องโดน สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งเป็นลูกชิ้นนั่นน่ะ บอกว่าไม่ผ่าน
นั่งเป็นอะไรนะ
นั่งเป็นลูกชิ้นเอาเอาไม้เสียบ กินแม่งเลย เออ
มันมีหลายอย่างนะว่าทำให้เราแบบมีมีความรู้สึกตั้งแต่สิบสี่พฤษภามาจนถึงสิบสาม
ทำไม อืม
เวลาตั้งแต่สิบสี่พฤษภาถึงสิบสามกรกฎาคมเขา
สิบสี่ดีใจ
เขาทำให้ประชาชนรู้สึกดีใจมีความฝันมีความศรัทธาแต่สิ่งที่กำลังจะมาใช่ป่ะมีหลายๆอย่างที่บอกกินความเจริญมั่งอะไรมั่งใช่ไหม
อืม
พอถึงวันที่สิบสามน่ะเขาบอกว่าตื่นตื่นตื่น
นะ
ใช่ป่ะ
ตื่น
ผู้มีอำนาจตัวจริงเขาบอกว่าตื่นตื่นตื่นไอ้ประชาชนผู้ยากไร้ผู้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเอ๋ยถึงเวลาของพวกข้าแล้ว
ข้าไม่อนุญาต ข้าไม่อนุญาตให้พวกเจ้าลืมตาได้
อ่าด้วยสองร้อยห้าสิบอรหันต์
อืม
อ่า
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ
ผลโหวตมันก็เลยออกมาแบบนั้น
อืม
แต่มึงอย่าลืมดิเราก็ต้องเป็นแบบมีความหวังแต่อันเนี้ยแค่พูดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงก็ต้องอยู่อย่างมีความหวังต่อไปที่ไอ้พรรคก้าวไกลเขาบอกว่าไงไม่ใช่การอะไรนะคือการเดินทางอะไรวะ
ยอม การเดินทางครั้งนี้
ไม่ใช่ผู้คนใช่ไหมแต่คือการเดินทาง
อะไรมันเคยพูดคนไม่กันเลย จะเล่นมุกก็จะพูดอะไรฮะ
กูพูดไม่ถูก
เออ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สถานที่ มันไม่ใช่อะไรเลย มันคือผู้คน
อ๋อแบบแอดการ์ดใช่ไหมใช่ไหม
เออ โห อุตส่าห์พยายามฟังตั้งนาน ยังพยายามเนาะ โอเค นะ ต่อมาเลยแล้วกันนะ ไอ้เลือกตั้งอะคงจะรู้แล้ว เลือกไปทำไม เลือกไปให้เขาสกัดในสภา
เขาทำให้เราเหมือนมีสิทธิ์ได้เลือกแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ
แต่เขาต้องเลือกให้เรา
เขาต้องเลือกให้เราแม่งเหมือนถูกเราดูมายากลอ่ะเอาไพ่มาสลับห้าสิบสองใบให้เราดูเลือกกี่ครั้งกี่ครั้งแม่งก็ได้คิงโพดำเออแต่เราเราก็นึกว่ากูได้เลือกฮะยังไงอันนั้นมันคือมายากลแต่ในชีวิตจริงอ่ะเราได้เลือกตั้งโหมีวิธีการเรียกต้องมากมายหกเกือบหกพันล้านให้เรามีมีความรู้สึกเราได้เลือกสุดท้ายแล้วเจอสวบอกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปไปไปแม่งเอ้ย
อ่า เออ อืม
จบเรียบร้อยสวสองร้อยห้าสิบคนเขาเอาความหวังของประชาชนมาเหยียบกระทืบกระทืบกระทืบบอกว่าพวกมึงอ่ะสิบสี่ล้านเสียงยี่สิบห้าล้านเสียงก็ไม่มีปัญหาอะไร
ชนชั้นเอลิทก็อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
อ่ะ ไปเรื่องกันต่อไปเลยดีกว่า
คราวนี้อารมณ์ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยดูที่
อ่ะ ยังไม่จบเหรอ ยังมีอารมณ์ด้วย
เปล่า ไม่ใช่หมายถึงว่าดูอารมณ์ที่เขาเอาข่าวออกมาออกไงมีดารานักร้องเขาออกมาพูดกันไง
คนขับวินมอไซค์
มาโพสต์กัน
เออ เต็มไปหมดเลย
เออไหนคนขับวินมอเตอร์ไซค์ว่าไง
นะ ให้กูไปเลือกตั้งทำไม เสียเวลาเสียงาน
เออทุกคนก็จะบอกงี้ให้กูไปเลือกตั้งทำไมเสียเวลาเสียงานนั่งรถข้ามจังหวัดจังหวัดไปอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ย
เออ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนไม่ได้ไปเลือก นะครับ
<laughs> แล้วที่พีคเมื่อเช้าเนี่ยเจอป้าคนหนึ่งเว้ยเขานั่งรถไฟมาจากระยองที่บอกว่ามาฟังมาฟังเสียงโหวตไอ้ในสภาหน้าสภาเลย
อ๋อ อันนี้นะถ้าเกิดว่าอยากให้ลุงพูดนะคือลุงเขามีการเกริ่นไปแล้วในช็อตคลิปนะไปหาดูได้เอาลุงขอสั้นๆรวบรัดตัดความ
โอ้กูก็บอกว่าพูดตามเขานั่นแหละแม่งเห็นภาพเขาแล้วแม่งกูก็ร้องไห้ตามเนี่ยบอกว่า เขาอ่ะ
อืม
อดอย่าอดมื้อกินมื้อก็ยังก็ยังมีความหวังใช่ไหม
อืม
ชีวิตของคนเราเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยมีเงินให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็มีกินไปวันๆอ่ะก็คือ
ครับ
ความสุขของเขาแล้วแต่ความสุขของเขาเนี่ยถูกปิดประตูไปเกือบแปดปีเพราะอะไรเพราะว่า
อ่า
ผู้บริหารนั้นลุงตู่เนี่ยเขาก็คุยแต่พวกบริหารระดับใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆโตๆไม่ได้มองเห็นหัวของประชาชนส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยมาหาเสียงเนี่ยเอาง่ายๆนะ
อืม
พรรคการเมืองมีพรรคเพื่อไทยแจกเงินหมื่นหนึ่งใช่ไหมพรรคของลุงเนี่ยแจกเดือนละพัน
อืม อืม
ใช่ไหมเดือนละพันปีหนึ่งก็หมื่นสองสี่ปีสี่หมื่นแปด
โอ้โห
พรรคก้าวไกลเนี่ยเฉพาะไอ้เกษียณถึงจะได้สามพัน
อืมอืม
ไอ้คนอายุไม่ถึงก็ไม่ได้แต่ แต่รวมๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ให้กับ คนเป็นเงินให้เห็นแบบกับตาเนี่ยแทบจะน้อยมาก
อืมอืม
แต่คนก็เลือกเพราะอะไรมึงรู้ป่ะ
เพราะอะไรครับ
จากการที่สังเกตดูนะ
อืม
คนเขามีความหวังกับพรรคก้าวไกลมากเลยทั้งๆที่ยังไม่เคยบริหารประเทศ
อืม
แต่พรรคอื่นๆเนี่ยเคยบริหารประเทศมาแล้วเนี่ย
เป็นยังไง
เขาไม่มีความหวังกับพวกนั้นเลยเพราะอะไร เพราะว่าเคยบริหารมาแล้วมันไม่ได้เรื่องสักคน
อืมอืมอืม
เขาก็เลยความหวังมาอยู่กับพรรคก้าวไกลเสร็จแล้วพรรคก้าวไกลถูกสกัดยิ่งถูกสกัดกั้นนะคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่เขาพูดเนี่ยเขาจะไปทำเพื่อประชาชนเนี่ยแม่งคือเรื่องจริงเพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยแม่ง
อืม
เรียกว่าเป็นอันตรายต่อ ผู้มีอำนาจทุกมิติของประเทศนี้
อืม
ใช่ป่ะอันนั้นก็คือหนึ่งสิ่งที่แบบไอ้ คนเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเขายิ่งแกล้งแสดงว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะทำจริงแต่สุดท้ายเนี่ยการกลั่นแกล้งมันถึงถึงขีดสุดก็เลยไปไม่ถึงไหน
อืม อืม
ก็เลยระบายออกมา
อ่า
นั่นแหละมาร้องห่มร้องไห้เมื่อเช้านี้
โอเค
เออเสร็จแล้วก็ มาต่อไปที่ว่าเอ๊ะแล้วหลังจากเนี้ยประชาชนจะทำยังไงแล้วพรรคก้าวไกลเขาจะเป็นยังไงประชาชนมึงว่าจะทำยังไงดีวะ ในความคิดของมึงอ่ะเออ
ประชาชนนะ ก็อย่างที่เห็นนะไปยืนตามสถานที่รวมตัวตามแต่ละจังหวัดที่เขาประกาศรวมตัวกันแสดงพลังแสดงจุดยืน อ่ะ
อันนั้นคือสิ่งที่ประชาชนสมควรทำเท่าที่เราจะคิดได้อาจ
แล้วแล้วลุงคิดว่ายังไงอะในความคิดของลุงไง
คือ ไปรวมตัวประท้วงเนี่ยมันก็คือการแสดงออกอย่างหนึ่งแต่ครั้งนี้ ไปประท้วงเนี่ยแม่งเกิดถูกปราบปรามก็เจ็บตัวเหมือนกันนะเว้ย
อ้าวก็ลุงจะแสดงยังไงผมถามลุงเนี่ยลุงยืนเหมือนผมไม่ได้
ไม่กูกูไม่กูก็กูก็แบบไม่ไม่อยากประท้วงแล้วว่าเบื่อแล้ว ชีวิตเนี่ยแม่งไปประท้วงแทบจะทุกม็อบเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากรู้นะพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะว่าลุงเคยไปประท้วงที่ไหนบ้างเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายชื่อไปให้
แล้ว แล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันมันเบื่อเบื่อกับการประท้วงแต่ว่ายังไงมันก็ต้องดูตามเหตุตามผล
อืม
ใช่จริงๆแล้วอ่ะ
ครับผม
ที่คนมาเลือกตั้งเยอะๆเนี่ยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเขาเบื่อการประท้วงกันแล้ว
อืม
เขาก็เลยไปแสดงออกทางประชาธิปไตยโดยโดยใช้สิทธิ์ใช้เสียงแต่แม่งก็ถูกบีบอีกคราวนี้พอพอมาถึงองค์กรอิสระ
อีกทีสิองค์กรเลยนะ
เอ่อองค์กรอิสระ
อีกทีสิอีกทีนี้เขารอบสุดท้ายแล้วองค์กร
ไอ้ที่กูพูดชัดขนาดนี้ฮะกกตเนี่ยเขาเรียกว่าองค์กรอิสระ
องค์กรอิสระ เออเออเออ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขาเรียกว่าองค์กรอิสระ
แต่ถ้าเกิดมีคนโทรเขาขอไว้สั่ง ก็ทำให้
อ๋อที่มึงจะบอกเนี่ยชื่อแม่งอิสระแต่
ชื่อแค่ชื่อเฉยๆมันไม่ได้อิสระ
แต่สิ่งที่มันทำเนี่ย ตามความเข้าใจของเราเนี่ยเราคิดว่าองค์กรอิสระเนี่ยเขาแบบเขาจะตรวจสอบแล้วก็ตัดสินอย่างถูกต้อง
ถ้ามันอิสระจริงๆมันเขาคงเชิญพิธาไปชี้แจงแล้วว่าคุณถืออะไรยังไงแบบไหน
ตรงนี้นี่คือจุดเปลี่ยนความสิ้นหวังความฝันความมีศรัทธาของประชาชน
ทุกอย่างอ่ะ อืม
คือ เรารู้แล้วว่าสิ่งนี้มันคือดึงเราเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง แล้ว ที่พูดไปนี่ไม่ใช่เสี้ยมไม่ใช่อะไรแล้วนะ
ครับ
มันก็ทุกๆสิ่งทุกๆสื่อเขาก็วิเคราะห์ออกมาแล้วแล้วมันก็คือความจริง
ว่า อืม
ว่า องค์กรอิสระกล้าที่จะตัดสินแบบนี้จนสวเลิกที่จะ
เป็นแบบนี้
โหวตเป็นแบบนี้คือคือทุกอย่างสั่งได้มีคำสั่งมาจาก เจ้าของอำนาจตัวจริงกูก็ไม่รู้ว่าใครวะ
อย่าไปพูดมากเลยเดี๋ยวก็โดนหิ้วอีกคนหนึ่งหรอก
เออเขาสั่งมาแล้วพอกกตก็รีบเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาสร้างเป็นเรื่องแล้วก็รีบส่งรีบตัดสิน
ตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่แล้ว
เรื่อง เรื่องหุ้นไอทีวีอ่ะที่มัน
อืม
ทั้งสังคมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่มีเป็นความเป็นสื่ออะไรแล้ว
ไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นเลย
เออแต่ก็ไปทั้งอย่างนั้นแล้วก็บอกว่าสื่อแล้วพอไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินไหม แล้วไอ้สวกิติศักดิ์ดันสึกบอกว่าวันที่สิบเก้าเลือดท่วมจอ
ทำไมอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ดูหนังสยองขวัญ
ไม่รู้เขาดู
หรือว่าไทยทำหนัง horror
ความหมายเราก็เลย ตีโจทย์ออกมาสองอย่างเลือดท่วมจอคือศาลรัฐธรรมนูญตัดสินพิธาวันที่สิบเก้า
อืม
บอกว่าให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ถูกเชิญออกแบบธนาธรอันนี้คือเขาเรียกว่า
อืม
เหตุการณ์หนึ่งที่คาดเดาเอา
เดจาวูชิบหายเลย
ฮะ
เดจาวูแบบเหมือนดูหนังม้วนเดิมแค่เปลี่ยนตัวละครแต่ดูเรื่องเดิมหนังเกรดบีเหมือนเดิม
เออ ซึ่งมีความเป็นไปได้เสร็จแล้วที่จะพีคมากกว่านั้นอีก
อืม ดูพัก
ศาลรัฐธรรมนูญน่ะรับเรื่องอะไรไว้จำได้ไหม ไอ้เรื่องหุ้นไอทีวีเนี่ยเป็นแค่ตัวตนธรรมดา
ล้มล้างการปกครอง ใช่ไหม
ใช่ไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสองที่บอกว่าอยู่ในนโยบายอะไรแบบเนี้ย
เออ เออเออ
เสร็จแล้วมันมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับมีการชุมนุมอยู่การชุมนุมของพวกเด็กๆเนี่ยเสร็จแล้วมีคนเอา เอาเรื่องราวของการชุมนุมเนี่ย
เดี๋ยว
ไปคือ ไปส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการชุมนุมเนี่ยคือการชุมนุมที่ล้มล้างการปกครองเสร็จแล้วพรรคก้าวไกลก็ไปประกันตัว
อืม
ไอ้พวกนักศึกษาที่อยู่ในกลุ่มนี้
อืมอืมอืม
มันถูกโยงกันเป็นขั้นเป็นตอน
อืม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 
สุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วแต่เขาบอกว่าถ้ามึงไม่ดื้อมากกูก็จะไม่ยุบพรรคมึงถ้ามึงดื้อมากกูก็จะยุบพรรคมึง
อ่ะแล้วถ้าเกิดยุบพรรคจะเกิดอะไรขึ้น
มันยุบได้สองดอกอีกดอกหนึ่งคือยุบได้สองดอกอีกดอกหนึ่งคือก็คือพิธาโดนหนึ่งห้าหนึ่ง
อืม
รู้ว่ารู้ว่าหุ้นไอทีวีอ่ะเป็นสื่อแล้วยังจะมาสมัครก็ก็ตั้งแต่วันแรกเลยร้อยร้อยห้าสิบเอ็ดคนอ่ะอาจจะเดี้ยงหมดเลยคือ ตอนนี้อย่าบอกเลยนะว่าหลักการความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนไม่ต้องหามันไม่เจอ
ก็องค์กรอิสระไงอิสระจริงๆด้วยตามชื่อเลยไม่ว่าจะเป็นแบบตามสั่งหรือตามชื่ออ่ะไม่อิสระชิบหายเลยไม่ต้องอ้างอิงอยู่ความเป็นจริงอะไรเลยนะไม่อิสระจริง
อ่า อ่าคราวนี้ ตรงนั้นน่ะแม่งก็เป็นความสับสนกังวลเปราะหนึ่งคราวนี้พรรคก้าวไกลเขามามองว่า
ๆอ่า
ไอ ในสภาเนี่ยไปโหวตอีกกี่ครั้งเนี่ย
ครับ
สงสัยสวคงจะสิ้นหวัง
เออ
เพราะว่าสวมันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดามีมนุษย์อยู่สิบสองคนกับบวกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปเป็นมนุษย์นะ
เออ
ผมว่าแม่งโคตรสงสัยไอ้การโหวตแม่งไง
สงสัยว่าไง
อ่ะเห็นชอบหนึ่ง ไม่เห็นชอบนี่คืออันที่สอง
อ่า อ่า
ไม่ไม่ลงไม่งดออกเสียง
ก็เขายังแซว
จะเอามาทำทำอะไรฮะคือกูต้องการนายก มีชอบกับไม่ชอบ
ก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบ
งดออกเสียง
งดออกเสียงนี่มันเป็นคำข้ออ้างของคนขี้ขลาด
คำไม่ชอบแบบสวยหรู
จริง คนคนขี้ขลาดจะใช้คำว่างดออกเสียงเดี๋ยวกูขอทวงคำกูกราบขอบคุณไอ้คนนี้ไปคนหนึ่ง
ใคร
ไอ้สว นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์กูเอาคำขอบคุณกูคืนก่อนเอาคืนมาเฮียอุตส่าห์กราบขอบคุณแม่งออกมาเขียนบทกลอนไอ้สัตว์กูก็ตีความว่ามึงจะโหวตให้ประชาชน
มาทำ มาทำไมดู สรุป
ผมบอกเสียงประชาชนคือเสียงข้างมากส่วนใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้
สุดท้ายแล้ว
สรุปแล้วแม่งบอกงดออกเสียงงดออกเสียงเนี่ยมันคือข้ออ้างของคนขี้ขลาดแม่งโคตรขี้ขลาดถ้ามึงบอกว่าไม่เห็นชอบนะก็โอเคเลยคือไม่เห็นด้วยแต่งดออกเสียงเนี่ยจะมาอ้างว่าอันนู้นอันนี้มึงคือขี้ขลาดมึงไม่กล้าบอกว่าไม่เห็นชอบ
อืม
มึงว่าอย่างนี้ใช่ไหม
อย่าลืมทำช็อตคลิปไว้นะเผื่อจะส่งไปถึง
เออแม่งเอาคำขอบคุณกูคืนอ่ะเสร็จแล้ว
<laughs> อ่าลงต่อ
พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็มองว่าโหวตกี่ทีก็ไม่ผ่านพอโหวตกี่ทีไม่ผ่านแล้วก็ทำไงไหม
ทำไมครับ
เขาก็มีความคิดว่าจะมาหยุดมาตราสองเจ็ดสองที่สวนี้
อืม ทำได้เลยเหรอ
เขา สจริงๆแล้วสสสามารถเข้า เข้าชื่อกันแล้วก็ทำได้เลย
อ๋อ
อ่าเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของสสแต่คราวนี้
ครับ
ทำไมเขาถึงมีความหวังตรงนี้เขาย้อนอดีตไปปีหกสองปีหกสองตอนนั้นน่ะมีสสเนี่ยทั้งตอนนั้นเขายังเป็นฝ่ายค้านทั้งทั้งพรรคฝ่ายค้านทั้งพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์แล้วก็ภูมิใจไทยเนี่ยเขารู้สึกว่า
อืม
แสดงความรู้สึกว่าเป็นประชาธิปไตย
อืม
แล้วไอ้รัฐบาลทหารที่ออกมาออกมาตรานี่มาเนี่ยมันไม่เป็นความประชาธิปไตยแล้วก็มีสวส่วนหนึ่งบอกว่าจะปิดสวิตช์ที่จะเห็นด้วยร่วมกับตรงนี้ แต่คราวนี้มันเป็นสถานการณ์ณเวลานั้น
ฮะ
มันไม่มีมันไม่มีอำนาจล่อตาล่อใจมึงนึกออกไหมอย่างพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์อย่างเงี้ยเขาก็จะมาเห็นด้วยจะมาปิดสวิตช์สว แต่ว่าตอนนั้นก็แก้ไม่ผ่านเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะว่าสวทั้งหมดอ่ะ เขาแพ็คแน่น เขาไม่ป่วยไม่ปวดท้องที่ไม่เฮียอะไรเลย
อืม อ๋อ
อยู่ครบหมด
ไม่เหมือนตอนนี้ ไม่ไม่มาทำหอย
<laughs> อ่ะแล้วพอพอมาเหตุการณ์นะตอนเนี้ย
อืม
ถ้าแกไปโหวตเนี่ยมันต้องรวมกันเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงอ่ะ
อืม
พรรคร่วมฝ่ายไอ้พรรคที่เป็นจัดร่วมจัดตั้งรัฐบาลคราวเนี้ยมีสามร้อยสิบสอง
ครับ
เอออาจเอาอาจอาจจะดึงเอาสวมารวมอ่ะทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสี่ยังไงมึงก็ไม่ผ่านครึ่ง
อ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ดิ
เสร็จแล้วจะไปจำเหตุการณ์อดีตว่าเดี๋ยวพรรคประชาธิปัตย์จะมาร่วมพรรคภูมิใจไทยบางส่วนก็จะมาร่วม
อืม
ตอนนู้นอ่ะเขาไม่มีความหวังว่ายังไม่มีความหวังว่าเขาจะเป็น มีอำนาจเป็นรัฐบาลเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขาเป็นรัฐบาลอยู่แล้วมันไม่มีความหวังที่จะเพิ่มขึ้นมาอีก
นั่ง อืม อืม
แต่ตอนเนี้ยถ้าเขามาร่วมอ่ะ เพื่อจะปิดสวิตช์สว แล้วให้พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมึงจะว่ามันพรรคภูมิใจไทยประชาธิปัตย์มันจะมาไหม
อืมก็ไม่น่าจะมานะ
ไม่น่าจะมาเพราะว่าสมการนี้เขารู้เลยทุกคนในประเทศรู้แล้วนะ
อืม
ว่าพรรคก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านส่วนพรรคเพื่อไทยก็คือตัวแปรว่าจะจะแข็งไหมถ้าไม่แข็งตะบะแตกก็จะไปร่วม แต่กูว่าตะบะแตกไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นพรรคที่ไม่มีอุดมการณ์เป็นคนไม่ดีนะเว้ยทีแรกก็คิดอย่างนั้นแต่ตอนเนี้ยเริ่มเห็นความจริงของสังคมแล้วพรรคเพื่อไทยอ่ะแม่งก็ถูก ระเบิดเวลาฝังเอาไว้อยู่ในกกต อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ
อืมอืม
คดีต่างๆที่ไอ้นักร้องกิ๊กก๊อกมันร้องที่เราบอกแม่งคดีที่อะไรไม่เป็นคดีมึงเชื่อไหมไอ้แค่รูปโปรไฟล์ที่เรืองไกรเอามาร้องที่ที่มึงเหมือนกับว่ากิ๊กก๊อกอ่ะถ้ามันจะเอาเป็นเรื่องมึงว่ามันทำได้ไหม
ทำได้ดิเพราะว่ามันเป็นองค์กรอิสระ
เออเพราะอ่าเพราะฉะนั้นคนที่โดนคดีต่างๆที่เป็นแบบบ้านใหญ่ที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยอ่ะ
สมชื่อเลยนะ อืม
โดนฝังระเบิดเวลาไว้หมดทุกคน
อันนี้อันนี้ลุงลุงรู้สึกว่าการคาดเดาของลุงเนี่ยมีแนวโน้มกี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ไม่ไม่ใช่การคาดเดาเลย มันคือความเป็นจริงเลยเพราะว่ากูดูแล้วกกต.กล้าทำอย่างนี้เท่ากับว่าในระดับประเทศน่ะในระดับประชาชนน่ะศาลอะไรเขายังยังยุติธรรมอยู่แต่เพียงแต่มันก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าเงินมึงถึงอย่างไอ้บอสนั่นก็เป็นประชาชนใช่ไหม
อืมไอ้บอสกับประชาชนฮะ
ไอ้บอสรู้จักไหม
บอสอยู่วิทยา
เออมันจะไปอยู่ที่ไหนก็ช่างแม่งเลย อ่ะนั่นแหละคราวนี้ ไอ้พรรคเพื่อไทยก็โดนทุกดอกแค่เขาสั่งบอกว่าให้สลัดก้าวไกลแม่งสลัดแน่นอน
อืมอืมอืม
พอสลัดเสร็จปุ๊บก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
อ่า
วันที่สิบเก้านี่ทุกอย่างก็รู้ อ่า
สิบเก้าเองเหรออีกไม่กี่วันแล้วดิ
อ่าในเมื่อพรรคก้าวไกลคิดจะเดินเกมสองเจ็ดสองมันก็ได้แค่คิดแต่แต่ทำอะไรก็ไม่ได้
อืม คิดแต่ไม่ถึงนะร้องเพลงกันดีกว่า
แล้ว เออคิดแต่ไม่ถึงพรรคก้าวไกลถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้าน เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าจะมีอีกก้าวหนึ่งเข้ามาเป็น รัฐบาล
ป้อมมันเหรอ
ก้าวข้ามความขัดแย้งตอนแรกเนี่ยไอ้จตุพรก็เคยพูดไว้ชูวิทย์ก็เคยพูดไว้พวกเราก็หัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกัก
อืม เฮ้ยไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรอกไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรอกเฮ้ย
เออมันเป็นแค่การดักทางเล่นๆเฮ้ย
แล้วหวยออกทางนี้ด้วย
เออ แล้วประเทศนี้มันก็เป็นได้แค่นี้นะ
เคยได้ยินไหมอะว่าต่างประเทศน่ะมีไอ้นู่นมีภูเขามีลาวามีภูเขาไฟอ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าสมการให้เกิดความสมดุล
อืม
ทุกประเทศเนี่ยบางทีประเทศญี่ปุ่นจะมีภูเขาไฟมีสึนามิ
แผ่นดินไหวเออ
ทำแผ่นดินไหวทำให้มันเกิดความสมดุลของธรรมชาติของประเทศเราไม่มีแผ่นดินไหวไม่มีไม่มีอะไรก็เลยเอานักการเมืองมาให้สร้างความทุยสมการที่
ไม่มี
ประชาชนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตรงเนี้ยมันทำให้พวกเราจะเบื่อการเมืองอย่าเบื่อ
อย่าเบื่อนะ
เออเพราะว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกสนาน
จริงเหรอ
ฮะ
จริงเหรอวันนี้เห็นเสียน้ำตาหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเป็นแค่ฉากกระทัดฉากหนึ่ง
โอ้ย เห็นกล้าพูดอีกนะ
เฮ้ยคนเรามันต้องมีอ่ะมีทุกข์มีสุขแต่ครั้นี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย
นึกว่าจะเหมือนนายกทุกสมุทรนิโรธ
ทุกสมุกภัยหนังสือนี่รถ มันจะต้องมีแล้วเราก็ต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้
โอเค
เราจะต้องอยู่กับมันแล้วก็พัฒนามันให้ได้
มีอะไรส่งท้ายไหมหรือว่าจะทำช็อตคลิปฝากความหวังไว้ดีกว่าเผื่อให้ทุกคนได้เห็น
ไม่มันไม่มีอะไรมากมายหรอกก็แค่ สู้ต่อไปเพราะว่าบางครั้งสู้แล้วก็แพ้พรรคก้าวไกลนี่มันเป็นตัวอย่างของการดำเนินชีวิตของคนเลยนะเว้ย
อืม
ใช่ป่ะ
สู้เพื่อแพ้
เออเพราะว่าแม่งเป็นพรรคที่แบบไม่มีบ้านใหญ่ไม่มีอะไรเลยมากันแบบเสื่อผืนหมอนใบ
อืม
ใช่ป่ะสู้กันไม่มีการซื้อเสียงไม่มีบ้านเล็กบ้านใหญ่สู้กันแล้วก็ก่อร่างสร้างตัวจนได้รับความศรัทธาจากประชาชนซึ่งเป็นความศรัทธาที่ประชาชนสัมผัสได้
อืม อืม
มันก็แปลกนะพรรคการเมืองในประเทศไทยอ่ะไม่เคยไม่เคยมีแบบประชาชนสัมผัสได้จนรู้สึกแบบ
อย่างนี้
เฮ้ย มันใช่ทั้งทั้งที่ไม่ไม่มีผลประโยชน์อะไรให้เลยไม่มีแจกเงินแจกทองแบบเอามาเป็นกอบเป็นกำ
อืม
ไม่มีเพราะฉะนั้นเราอย่าสิ้นหวังกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็อยู่กับมันแล้วก็ช่วยกันคิดว่า จะช่วยกันยังไงให้สังคมและบ้านเมืองของเราเนี่ยจะเติบโตแล้วก็มีพัฒนาการความยุติธรรมให้มันได้มีมากกว่านี้อยากให้ประเทศไทยเป็นประเทศหยุดอะไรวะห้ามพัฒนาแม่งเลยเขามีแต่ประเทศด้อยพัฒนานะ แม่งประเทศห้ามพัฒนาใช่ป่ะกำลังจะพัฒนาเสร็จปุ๊บ
ห้ามห้าม โดนดึง
สวสองร้อยห้าสิบคนก็ดึงลงมา
เอ๊ะแล้วแล้วปีหน้าเนี่ยจะมีสวสามร้อยคนไหม
โอ้โหกูจะบอกให้แม่งมีพีคกว่านี้อีกกูจะบอกให้ ถ้าเกิดพวกเรานิ่งๆเฉยๆแล้วเบื่อทางการเมืองมึงเชื่อกูไหมสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยพอถึงใกล้จะหมดอายุน่ะเขาเกิดอะไรขึ้นเขาเกิดได้เกิดพวกรัฐบาลเสียงข้างน้อยพวกนี้เกิดขึ้นโดยที่พวกเราไม่ไปติดตามอ่ะแม่งจะเกิดการต่ออายุสวอ้าวมึงคิดว่าเป็นไปได้ป่ะ
มันจะเพิ่มจะ อ้าวก็แน่นอนอยู่แล้วนี่ก็เห็นว่ามัน work ทำไมคุณจะไม่ทำต่อล่ะ
แม่งต่ออายุสวขึ้นมาทำไงบอกสวหมดอายุแม่งต่ออายุขึ้นมา
แกจากกล้องหมดเลยอีกนาทีเดียวแล้วรีบพูดแล้วลุง
โอเคโอเคอย่างนั้นเราก็ไปคาดเดากันต่อวันข้างหน้า
อันนี้คุยวันนี้ก็บทสรุปว่าไงมั่งเนี่ย
ว่ามันจะเป็นไง ฮะบทสรุปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
สู้ต่อไป
ก็ต้องสู้อย่างเดียวเลยไม่มีทางอื่น
แล้ว แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมบ๊ายบาย